Matichon Podcast.
Matichon Podcast โฟกัสโลกรอบสัปดาห์ เปิดประวัติสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 คาดสานต่อภารกิจโป๊ปฟรานซิส ในที่สุด ควันสีขาวก็ปรากฏออกมาจากปล่องควันของโบสถ์น้อยซิสทีน ในนครรัฐวาติกัน ส่งสัญญาณให้กับทั่วโลกได้รับรู้ว่า ในที่สุด คริสตจักรโรมันคาทอลิก ก็ได้สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่แล้ว ในการประชุมลับของพระคาร์ดินัลหรือคอนเคลฟวันที่ 2 เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม และพระคาร์ดินัลที่ขึ้นปรากฏตัวที่ระเบียงของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ก็คือ พระคาร์ดินัลโรเบิร์ต พีโวส วัย 69 ปี ซึ่งเลือกพระนามว่า สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะพระสันตะปาปาพระองค์แรกที่เป็นชาวอเมริกัน อย่างไรก็ตาม พระประวัติของสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 นั้น เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสนใจ นี่จึงเป็นโอกาสดีที่เราจะศึกษาพระประวัติของสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ที่ 267 แห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ประสูติที่นครชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐ ในปี 1955 พระราชบิดาและพระราชมารดาของพระองค์เป็นผู้อพยพชาวสเปนและฝรั่งเศสอิตาเลียน เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงเคยทำหน้าที่เป็นเด็กผู้ช่วยบาทหลวง ก่อนที่พระองค์จะได้รับแต่งตั้งให้เป็นบาทหลวงในปี 1982 และพระองค์จะเสด็จไปเป็นผู้เผยแผ่ศาสนาในประเทศเปรูในปี 1985 ขณะทรงมีพระชนมายุ 30 พรรษา แต่พระองค์ก็กลับมายังสหรัฐอเมริกาบ่อยครั้ง เพื่อเป็นบาทหลวงในโบสถ์ที่ชิคาโก ขณะเผยแผ่ศาสนาอยู่ที่ประเทศเปรู สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงเป็นบาทหลวงประจำตำบลนานถึง 10 ปี และทรงเป็นพระอาจารย์ที่โรงเรียนสอนศาสนาที่เมืองทรูจิโลทางตะวันตกเฉียงเหนือของเปรู ต่อมาสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงแต่งตั้งให้สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 เป็นบิชอปที่เมืองชิคลาโยระหว่างปี 2014 ถึง 2023 สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงได้รับสัญชาติเปรูและถือหนังสือเดินทางเปรูนับตั้งแต่ปี 2015 ทำให้พระองค์ถือสองสัญชาติคืออเมริกันและเปรู สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงเป็นที่รู้จักในหมู่พระคาร์ดินัล เพราะพระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในสำนักพระสังฆราชในลาตินอเมริกา ซึ่งทำหน้าที่คัดเลือกและดูแลบิชอป พระองค์ทรงเป็นอาร์ชบิชอปในเดือนมกราคม 2023 และจากนั้นไม่นาน พระองค์ทรงได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ให้เป็นพระคาร์ดินัล ขณะทรงอยู่ในสำนักวาติกัน พระองค์รับตำแหน่งในสำนักบิชอปและเป็นประธานคณะกรรมาธิการแห่งสันตะสำนักเพื่อประเทศในภูมิภาคลาตินอเมริกา ทำให้พระองค์ต้องติดต่อกับผู้นำศาสนจักรโรมันคาทอลิกในลาตินอเมริกา ซึ่งมีผู้นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกมากที่สุด และอาจมีส่วนสำคัญที่ทำให้พระองค์ทรงได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปาพระองค์ที่ 267 แม้ว่าชื่อของพระองค์จะเพิ่งปรากฏในฐานะตัวเต็งเพียงไม่กี่วันก่อนที่การประชุมคอนเคลฟจะเริ่มขึ้น นอกจากนั้น พระคาร์ดินัลที่เข้าร่วมการประชุมลับราว 80% มาจากการแต่งตั้งของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ทำให้ไม่น่าแปลกใจว่าบุคคลที่มีประวัติอย่างพระคาร์ดินัลโรเบิร์ต พรีโวสจะได้รับเลือกให้เป็นพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ มีการคาดการณ์ว่าสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 จะสานต่อการปฏิรูปคริสตจักรโรมันคาทอลิกต่อจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส เพราะสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงมีแนวคิดเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสในเรื่องผู้อพยพ คนยากจน และสิ่งแวดล้อม สาธุคุณจอห์นลินดอน เพื่อนของสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ให้สัมภาษณ์ว่า สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงเป็นคนเรียบง่าย ถ่อมตน และให้ความสำคัญกับคนยากจนอย่างมาก พระองค์เคยตรัสเรื่องปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง เรียกร้องให้มนุษยชาติตอบแทนให้กับธรรมชาติมากขึ้น และตรัสถึงมาตรการ อาทิ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ และการหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าในสำนักวาติกัน สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงสนับสนุนการตัดสินใจของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ในการอนุญาตให้ผู้หญิงเข้าร่วมสำนักพระสังฆราชเป็นครั้งแรก รวมถึงสนับสนุนสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ในเรื่องการอนุญาตให้บาทหลวงให้พรแก่คู่รักเพศเดียวกัน แต่สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงมีความเห็นในเรื่องนี้ว่า บิชอปควรตีความเรื่องดังกล่าวให้สอดคล้องไปกับวัฒนธรรมและบริบทของพื้นที่นั้นๆ แม้ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง LGBTQ+ อย่างไร แต่หลายคนเชื่อว่าพระองค์สนับสนุนเรื่องดังกล่าวน้อยกว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส นายคริสโตเฟอร์ แลมป์ ผู้สื่อข่าวของ CNN ประจำสำนักวาติกัน กล่าวให้ความเห็นว่า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสให้เกียรติสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 และทรงมองเห็นว่าสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 เป็นผู้นำที่มีความสามารถ นายจอห์น พรีโวส น้องชายของสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 เชื่อมั่นว่า พี่ชายของเขาจะเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสพระองค์ที่ 2 และจะสานต่อการทำงานของโป๊ปฟรานซิสในการทำงานเพื่อคนยากไร้ นายมัตเตโอ บูนี โฆษกสำนักวาติกัน กล่าวในการประชุมพระคาร์ดินัลเพียงไม่กี่วันก่อนที่การประชุมลับจะเริ่มต้นขึ้นว่า พระคาร์ดินัลต้องเน้นย้ำความจำเป็นที่จะต้องหาพระสันตะปาปาที่มีจิตวิญญาณที่สามารถนำคริสตจักรไปสู่หนทางเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับโลกที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง และดูเหมือนว่าสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 เป็นผู้เหมาะสมที่จะสานต่อภารกิจและความคาดหวังนี้ได้
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ